ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในฮ่องกง เย้你好，三个，请问呃，廁所喺邊度？
廁所咪後邊咯。
嗯，這裡。
嗰度啊，
哦，OK，好，唔該，不好意思，你可以呃拍照我嗎？ติ่มซำเรามาแล้ว เป็ดปักกิ่ง นี่ชานม milk tea นี่ จะคริสต์มาสแล้ว คลิปนี้มีซับไตเติลนะครับ สามารถกด CC ตรงนี้ได้ จะได้ดูว่าเราพูดอะไรบ้างในภาษาต่างๆ 大家好，欢迎来到我的频道。现在我们在香港国际机场。เรามาอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ วันนี้เป็นทริปเที่ยวสั้นๆ เราเที่ยวในฮ่องกงประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอ่ออย่างแรกเราจะเข้าเมืองก่อนนะครับ นี่ Airport Express ฮ่องกง แต่เราจะไม่ได้นั่ง Airport Express เราจะดูซิว่านั่งรถบัสเข้าเมืองกันได้ไหม มาฮ่องกงครั้งนี้เรามีภารกิจอยู่นะครับ อย่างแรกเลยเราจะพยายามใช้ภาษาจีนให้ได้มากที่สุด อย่างที่สองเราต้องไปถ่ายรูปกับรูปปั้น Bruce Lee อย่างที่สามเราจะกินอาหาร local ให้ได้มากที่สุด แล้วก็อย่างที่สี่เราจะกุมงบให้ได้ภายใน สี่พัน บาทนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าทำได้ไหม รถบัส เอ ยี่สิบสอง จากสนามบินไปที่จอร์แดนนะครับ จอร์แดนซึ่งอยู่ใกล้ๆตะวันออกกลาง เอ้ยไม่ใช่ จอร์แดนที่จิมซาจุ๋ยฮ่องกงสิครับ บัสทันพอดี เรามานั่งข้างบน เราจะนั่งรถบัสคันนี้ไปอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ ถ้าถ้า Google บอกถูก ไป โซนนี้เป็นโซนที่เชื่อมต่อระหว่างฮ่องกงมาเก๊าแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ เป็นแบบเหมือนเป็น bus interchange ที่ยิ่งใหญ่มากน่าอุโมงค์ไปจูไห่มาเก๊าจีนแผ่นดินใหญ่ โอ้ น้ำสีใสมาก นี่สำหรับใครที่มาฮ่องกงบ่อยๆ จะรู้ว่าจะเดินทางในฮ่องกงต้องใช้บัตร Octopus นะครับ แต่ว่าเราได้โหลดบัตร Octopus มาในมือถือแล้ว เพราะฉะนั้นแค่ขึ้นลงรถอะไรก็ตามก็แค่แตะมือถือที่สแกนเนอร์ แล้วก็หักเงินได้ทันที สะดวกมาก น่าเล่นน้ำไหมตรงนี้ โห ถ้าพักที่นี่ก็คือเล่นน้ำได้ตลอดเลย อพาร์ตเมนต์สไตล์ฮ่องกงนะครับก็จะเยอะๆอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเหมือนก๊อปวางในแต่ละที่ ข้างหน้าก็มีอีกเอแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมลงจากรถบัส โอเค มาถึงแล้ว Welcome to Hong Kong คึกคักมากแล้วก็รถติดนิดนึงเดี๋ยวเรามาถึงใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ รถบัสจากสนามบินมาสู่ใจกลางเมืองฝั่งจิมชาจุ๋ยจอร์แดนเอาร้านแรกที่เราจะไปไปกินเป็นแบบมื้อรองท้องแล้วกัน เป็นร้านบะหมี่นะครับ จริงๆ ตอนนี้อากาศคล้ายๆไทยเลยไทยน่าจะร้อนกว่านิดนึง ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศา ฮ่องกง นี่เป็น Temple Street Night Market นะครับ เดี๋ยวดูซิกลางคืนเราจะได้มาที่นี่หรือเปล่า ร้านเราอยู่ทางนั้น นี่ Park Street กับ Jordan Road แถวนี้รถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ มากมาย ตรงนี้มีไทย massage ด้วย นี่ครับร้านของเรานะครับ มักมันเกย noodle ครับก๋วยเตี๋ยว คิวนิดหน่อย รอนิดนึง แล้วก็อีกร้านดังนะครับ Australia Dairy Company คิวยาวมาก ยัด ยัดก่อเอาแล้ว อ่ะยัดก่ออ่าอ่าอ่า唔該。我要誒呢個誒呢個呢個呢個好，哦對對，誒唔該สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วมีเมนูภาษาไทยด้วย แต่ว่าคนไทยมาเที่ยวที่นี่เยอะมาก Wonton Noodles
เราไม่รู้เราสั่ง
ถ้วยมันเล็กกว่าที่คิดนะครับ
มันอิ่มค่ะ มันอิ่ม
ครับ
อิ่มมากค่ะกวดเอ๊ะเกี๊ยวมันใหญ่
ผมสั่งแค่นี้
เขาบอกว่าเขาสั่งแค่นี้แล้วดู
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีร้านต่อไป
อ๋อโอเค
นะ
เราจะไปทานที่ไหนอะคะ
ของเขาจิ้มซาจุ๋ยนะครับ
อ๋อ
เหมือนเป็นอาหารว่างนะ
โอเค
ไม่ใช่มื้อหลักนะเส้นอร่อยนะครับ
เป็นเด้ง
เส้นมันเด้งมากๆอืม
ลอง
อืม
หนี
โอ้ร้อน ร้อน เกี๊ยวร้อนครับโอ้แต่เนื้อเนื้อข้างในแน่นมากเลยนะ
ใช่ มันเลยอิ่มค่ะอันเนี้ยแหละอิ่มอันเนี้ย
เนื้อ ครับ อืม請問誒廁所喺邊度？誒，這裡。哦，OK 好，唔該。你好，四十六。โจเจ กินเรียบร้อย นี่ถึงห้องเราเรียบร้อยแล้ว เล็กกระทัดรัดห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเล็กกระจิ้วเดียว มี aircon มีทีวีด้วย Wi-Fi เอาแตะตรงนี้อ่า ไฟมาแล้ว อ่า Wi-Fi เสียบปลั๊กได้ปกติ เยี่ยมยอด ยังไม่อิ่มเราไปหาอะไรกินกันต่อกัน เรามาที่รถไฟฟ้าฮ่องกงแล้วนะครับ เอ็ม ที อาร์ เดี๋ยวดูซิเราแตะบัตร Octopus ในมือถือกัน รถไฟมาแล้ว เอ็ม ที อาร์ สถานีจิมชาจุ๋ย นี่นะครับ มือถือ iPhone ของเรา แตะตรงนี้ ออกได้เลย เย้ หาอะไรกินในห้างนี้กันนี่ร้านหลันฟงหยวนนะครับ ยอดฮิตในในโซนนี้หลันฟงหยวน อืมเป็นเป็นฉาชันเทงนะครับของสไตล์ฮ่องกงนี่ก็ เออเออเออนี่ก็ นี่ก็ นิ้วผา หายนี่ก็ อือฮึอ่าหาตรง เออ好โอเค โอเคเอ็มก้อย นี่ชานม milk tea เออรสมันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนของไทย มันไม่หวานไม่หวานมากเหมือนของไทย อืม นี่คือไก่ ไก่กับเส้นมาม่า นี่เป็น French toast กับขนมปังปิ้ง pork chop bun
นี่นี่สวยนะ
อ๋อมันเป็นสมุนไพรไอ้ผักเนี่ยกลิ่นกลิ่นสมุนไพรมาแรงมาก เส้นมาม่า
เกือบไม้จิ้มฟันของมึงอะ
อืม
แต่ก่อนมันเคยหยุดได้นะ กินโชว์นะ
อืม อืมอืม
ไหนเนี่ยนะ
ขาวจั๊วะ ร้านชาตรามือ ร้านข้าวมันไก่ประตูน้ำโอ้มาไกลเชียว คนแบบ อืมไปคนเข้าคิวนะนี่กี่โมงนี่บ่ายสาม ดูเมนูซิ ข้าวมันไก่ห้าสิบดอลลาร์ อ๋อน่าจะใกล้ถึงแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
อืมแมสเตอร์ชังติ่มซำ โอเค ชาเก๊กฮวย ติ่มซำเรามาแล้วมี มีฮะเก๋ามีซิวใหม่มี pork bun แล้วก็เป็น rice noodles เออใช่มันเป็นไส้กุ้งนี่หว่า ลืมไปเลยไส้กุ้ง อืมแป้งแป้งก็เยอะ อืม ให้กล้อง โอ้ร้อนร้อนมาก
คือแบ่งคนละครึ่งกันไปนะ
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดเผ็ดเล็กน้อย โอ้ยตักไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยตักไม่ขึ้นจริง กุ้งอีกหนึ่ง ออกเลยมื้อนี้กินมาสามจากร้านสามอาหารสามอย่างโคตรอิ่มเลยเราไปเดินย่อยซะหน่อยเราจะไปที่ Avenue of Stars กันวิวริมน้ำหนึ่งสองสาม นี่ นี่ริมน้ำจิมซาจุยเกาะฮ่องกงอยู่ฝั่งนู้นอืมอากาศดีบรรยากาศดีมาก นี่รูปปั้น Bruce Lee นะครับ ตรง Avenue of Stars เราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กัน เมื่อก่อนมันจะอยู่ริมน้ำเลย แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาที่หน้าร้าน Starbucks มันน่าจะไม่บังทางเดินมากขนาดนั้น อ๋อ นี่เป็น อันนี้เป็นคิวคนขึ้นเรือ Water Taxi อ่ารูปปั้นหมู นี่เป็นดาราคนไหนหรือเปล่า เรือลำนั้นมีแพนด้าด้วย Avenue of Stars เมื่อก่อนมันเคยอยู่บนบนพื้นแต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่บนราวจับหมดแล้ว อันนี้มิสเตอร์โชเหยิน
ไหมโป้โป้โป้ไหมไหมไหม บอกมือบอกมือ วิดีโอ
อ๋อ เรือแดงชัดมาก เป็นเรือคลาสสิกนะครับ ถ้ามาฮ่องกงแล้วเห็นเหมือนเรือมันเข้าใกล้พวกเรามาเรื่อยๆพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว นี่ก็อีก museum หนึ่งนะครับ อ๋อ นาฬิกาของฮ่องกง อดีตสถานีรถไฟเก่าของฮ่องกงเคยอยู่ที่นี่เลยครับ มันเลยมีหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้ จริงๆก็เริ่มเมื่อยแล้วเช่นกันนะ มื้อเย็นเรากินที่ร้าน Peking Garden อืม เป็ดปักกิ่ง นี่ครับเมนูที่กินเย็นนี้สำหรับเมนูสำหรับสองคนนะครับ ดูซิจะกินกันหมดไหม
The skeleton.
No, the you you eat the bones or
No, you take home and then make um, porridge.
Oh, oh yeah, of course. Um, guy, sisters, the shrimp.
The shrimp.
อ่า
And then the, this is the seafood um, stew.
มาแล้วเป็ดปักกิ่ง ปักกิ่งมาแล้ว
Don't eat the paper.
Oh, it's
There's a paper.
oh this.
Otherwise, they will just stick
Okay,
together.
you see the ah here.
Okay, just leave it aside.
โอเคมีแป้งตรง
Without.
นี้
Uh, put it here. Take one with uh, more skin. I think this one is good. This one.
Okay, you choose.
I think this one.
Oh, okay. Thank you. About like two, two on for each piece.
You can take as many, but too thick you will break.
As, as many. Mm-hmm.
Then
Oh, and the the cucumber.
you can take cucumber. And then they have an onion.
Ah, onion. And then this.
This with the plum sauce.
Uh, I think more.
Uh, take more, take more.
Oh, like this. Okay, a lot of plum sauce.
You must have a lot of plum sauce.
Mm-hmm.
Let me try.
And then hold it.
Can I wrap it like this?
And then use your hand. Yeah.
Something like this?
This one like this. Yeah.
อืม เนี่ยครับ เป็ดปักกิ่ง อืม อืม
This is a lazy way.
<laughs> Lazy way you just dip it and then
You do it.
mm.
Yeah.
I like the plum sauce very much.
Yes. So you must put sufficient enough plum sauce.
Sufficient plum sauce.
No plum sauce, then no taste.
อืมเสี่ยวหลงเปานะครับ โอ้ จะไม่ไหวแล้ว Oh no.
It's pro already.
Oh no.
It's very easy.
อืม
Um, take some vinegar.
อืมอืม Oh, oh, it's not too hot. Mm, not too hot.
Not too hot.
Be careful though.
Oh, it's pro already.
<laughs> อืม อืม มีของหวานนะครับ มีเมลอน ไม่ค่อยหวานนะ มันมีเป็นเหมือนคล้ายๆส้มโอ แต่ว่าไม่เชิง โคตรอิ่มเลยวันนี้กินมาทั้งวัน แต่ว่าอร่อยทุกจานทุกมื้อเลย คนกันคึกคักสุดๆ ข้างหลังก็จะเห็นวิวจิมซาจุย ดูเขาทำเส้นบะหมี่ครับ กินเสร็จแล้วครับเรามาเดินย่อยอาหารตอนกลางคืน ชมวิวฮ่องกงนะครับ Victoria Harbour เดินมาโรงแรม Peninsula ครับ ตกแต่งคริสต์มาสกันเรียบร้อยแล้ว ข้างหน้าเป็นโรงแรม Sheraton เดินเล่นนิดหน่อยย่านจอร์แดนที่พักเรานะครับ แน่นอนเรามาจีนเรามาฮ่องกงต้องมี มีเฉวย你爱我我爱你โอเคครับ เรากลับมาที่ที่พักเรียบร้อย พอแล้ววันนี้เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ก็เที่ยวอีกค่อนข้างแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า เราจะไปกินอาหารเช้า แล้วก็ไปเดินเที่ยวต่อในเกาะฮ่องกงนะครับ See you โจซานเช้าวันที่สองที่ฮ่องกงครับเรามาเดินเล่นกัน ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า อากาศประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ไม่ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนเลย เป็นอุณหภูมิที่ดีมาก เราจะเดินไปที่จิมซาจุยตามถนนนาธานโรด เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้ traffic ยังไม่ค่อยมี รถไม่เยอะ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีร้านเปิดอุ้ยมีหมาน้อยตรงนั้นด้วย หมาน้อยกับหมาใหญ่ ร้าน traditional ของฮ่องกงนะครับ ยอ ยอ Jollibee เป็นของฟิลิปปินส์ <laughs> ตาเสียงเมา เช้านี้เรามาที่ร้าน Master Congee จะได้นั่งไหม 你好，三個，三個，เอ่อนี่ก็อ่าก็ก็เอ่อเดี๋ยวขอแจม ขอแจมกับข้าวต้มด้วย
ได้ ไม่แต่อยากกิน meatball meatball หรือแบบ mushroom
ได้ทั้งคู่ meatball ก็ได้
meatball จะเหมือนของเราไหมเหมือนบ้านเราไหม
หน้าตาคล้ายๆ แต่รสชาติไม่เหมือน Meatball meatball porridge
Preserve egg หลี
Fried breadstick yes อะไรอีกไหม
โอเค
Thank you thank you อืมกอย มาแล้วข้าวต้มข้าวต้มหมูกับปาท่องโก๋ เอาปาท่องโก๋จุ่มข้าวต้ม มีซีอิ๊วด้วย เหมือนมันมีปรุงอะไรในนี้อยู่แล้ว
ในปลาท่องโก
ไงปาท่องโก๋
มีหวานหวาน
ไม่เชิง อืมอืมอืม
เต็มปากเต็ม
อืมอืมอืม
เต็มปากเต็ม
มันมีรสชาติแบบ มันมันไม่ใช่แบบไม่ได้จืดอ่ะ เนาะ กินหมดเลยดีไหมกินทั้งชิ้น ควันออกอะร้อนแน่เลย
ร้อนลวกแน่
ลวก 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 เดี๋ยวค่อยๆปลาสับเสแฮมก้อย เรากำลังจะไปร้าน Bake House เป็นร้านดังของฮ่องกงเรื่อง egg tart นะ แต่ว่าคนจะเยอะไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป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  หนึ่ง สอง สามโอ้โห Oh my god Oh my god แถวเข้าคิว นี่ขนาดแปดโมงเช้าวันอาทิตย์นะ นี่เราไม่เห็นปลายแถวนะ โอ้โหรอไม่ไหวนะครับ egg tart เรามาร้าน souvenir กันดีกว่า Egg tart อีกร้านหนึ่งครับ แฮชแท็ก B เอ่อ egg tart โอเค ร้านทาร์ตไข่มันต้องรอ สิบเอ็ดโมง รู้สึกว่าไม่ไหวไม่เป็นไร ไว้คราวหน้าถ้ามาฮ่องกงจะลองแล้วกันนะฮะ ร้านนี้ก็ดูน่ากินนะ Red Tea เป็นแบบชาชันเพลงอีกร้านหนึ่ง มีทั้ง breakfast menu แล้วก็ lunch แล้วก็ dinner menu ครีมทาร์ตอันนี้ แล้วก็ pineapple เอ้ย ไม่ใช่ pineapple อยู่นี่ และอันนี้คือ egg tart แล้วก็ชา อืม
ตอนแรกคนมันไม่เยอะอะตอนนี้คนเยอะเฉย
อันนี้แน่น
เนาะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ชิมนะคะ
Pineapple โอ้กรอบมากเลยกรอบดีอืมหวานไม่ได้สับปะรดเยอะขนาดนั้นมันมันเหมือนมีกลิ่นสับปะรดแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้แบบเต็มอืม ไหนดูชีสทาร์ต โอ้ยมันมันละลายในปาก รู้สึกว่าถ้ากินเยอะๆมันเลี่ยนอ่ะ egg tart egg tart ประจำร้าน Red Tea นุ่ม นุ่มไม่เลี่ยนเท่าคือครีมครีมชีสจะชอบนี้สุดอะ ไออันที่เป็น pineapple bun
กินด้วยกันอ่ะเลิศเลย เดี๋ยวว่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวย่านเซิงหวานกันนะครับ อยู่ฝั่งเกาะฮ่องกง เราอยู่ในรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ เดี๋ยวเราไปกัน รถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ ของฮ่องกงก็ขยายเข้าไปเรื่อยๆนะเราอยู่นี่เดี๋ยวเราจะไป เซ็นทรัลแล้วก็เปลี่ยนรถไฟไปที่เซิงหวานมีรถไฟฟ้าสายใหม่เต็มไปหมดสถานีใหม่หมดเลย
下一站尖沙咀。此
不好意思，你可以呃拍照我吗？啊，这里这里。这这这么一一个一个。好的，谢谢谢谢。อ๋อต้อนรับสู่เกาะฮ่องกงนะครับ เราจะรู้ได้ว่าเราอยู่ฮ่องกงถ้ามีรถแทรม double decker อยู่ตรงนี้ เรามากันที่วัดมันหมูนะ นี่ร้านเชิงฮิงกีเชียงไฮ้ Pan Fried Buns.
Hello.
Hello.
Uh, for here to go?
For here.
For here.
This one, the pan fried buns with shrimp four pieces.
How many people share?
Just just one person and lettuce with soup.
Oh, okay. But so
Mm-hmm. You take card, credit card?
Uh, we prefer octopus or cash.
โอเคกินแล้วต้องระวังปากเพราะว่ามันร้อนมากๆ นี่อาหารเรามาแล้ว มีนี้เป็น signature ครับ pan fried buns ไส้กุ้ง แล้วก็ผักกับซุปดูใกล้ๆสิ มีน้ำ มีน้ำข้างใน ชิม อือหือข้างในเป็นกุ้ง ร้อนมาก เดี๋ยวมันกรอบเกรียมดี อืม อร่อยอ่ะ ข้างในเป็นกุ้งอย่างนี้ อือหือ ก็ยังร้อนมากอยู่ดี จะสังเกตว่าข้างบนนุ่มแต่ข้างล่างเกรียม texture มันเลยพิเศษมาก อร่อยมาก ที่นี่คือ Tai Kwun นะครับ เป็นอดีตสถานีตำรวจแห่งชาติของฮ่องกงนะครับ Old Police Headquarters ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ให้มาพักผ่อนกินกาแฟ อยู่ท่ามกลางตึกสูงนะครับ สวยงามดีที่นี่มีมานานแล้วมาเป็นหลายร้อยปี แต่ว่าพอปิดตัวแล้วกลายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทำให้น่ามา visit มากขึ้น จะคริสต์มาสแล้ว เจ๋งมากนี่คืออดีตคุกนะครับของที่นี่ โฮจิมินห์ผู้นำของเวียดนามก็เคยมาติดคุกอยู่ที่นี่เช่นกัน อันนี้ชุดนักโทษ นี่คือเตียงหรือเปล่านะ นอนในห้องน้ำอันนี้มีห้องอีกหลายห้อง อืม เจ๋งมาก นี่ coffee bar ที่เคยเป็นคุกอะอยู่ในนี้ coffee bar อยู่ตรงนี้ จากคุกกลายเป็น coffee bar นะ ว้าว โหนี่ก็เป็น hall ที่ตกแต่งได้เก๋ไก๋ดี เรายังนั่งชิลอยู่ที่ไทก๊อกรู้สึกว่าที่นี่เจ๋งมากเลยที่สามารถดัดแปลงคุกเก่ามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆก็มากันนะครับ เป็นที่ที่ค่อนข้างใหม่ด้วย หลายคนน่าจะยังไม่เคยมา แนะนำมากว่าให้มาที่นี่ อีกเหตุผลหนึ่งที่ชอบที่นี่ มีที่ให้เติมน้ำเองด้วย เอา ambient แล้วกันปุ๊บ นี่ เย้ และนี่คือ Central Mid Escalators นะครับ เป็นทางเชื่อมระหว่างสถานี Central ของ เอ็ม ที อาร์ กับอาคารตึกต่างๆบนเกาะฮ่องกง เนื่องจากบนเกาะฮ่องกงเนี่ยมันเป็นเนินที่มันค่อนข้างขึ้นอย่างแบบค่อนข้างชันนะ เขาก็เลยสร้างนี่ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนที่ต้องเดินทางเป็นประจำ อย่างเช่นตรงเนี้ยมีบันไดเลื่อนขึ้นตลอดทาง มาเจอรถรางอีกแล้ว โอเค เราเตรียมไปสนามบินแล้ว เรานั่งสายตงชงไลน์จากเกาะฮ่องกงไปถึงที่ตงชงเลยยาวๆ แล้วเดี๋ยวค่อยต่อรถบัส ตรงนี้เป็นสะพานที่เชื่อมไปทางเกาะมาเก๊าแล้วก็แผ่นดินใหญ่ของประเทศจีน ถึงสถานีตุงชงเดี๋ยวเราไปต่อรถบัสไปสนามบิน บรรยากาศที่ Citygate Outlet ห้างประจำสถานีตงชง 你好ขึ้นไปนั่งข้างหน้ากัน หนองปิง cable car ใครที่ไปไหว้วัดหนองปิงก็ขึ้น cable car ตรงนี้
又又嚟呢個咪去我呢啲人影咩啊？影咩？
Airport Express
特別公司見嗰啲車速嘅話咧，就可以。
ถึงสนามบินแล้วจ้า mission การมาฮ่องกงนี้อ่าพูดภาษาจีน yes ถ่ายรูปกับรูปปั้น Bruce Lee yes กินอาหาร local yes เรามาสรุปค่าใช้จ่ายของทริป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในฮ่องกงกันนะครับ เรามีค่าที่พัก พันสามร้อย บาท ค่าโรมมิ่งอินเทอร์เน็ต สามร้อย บาท ค่ารถจากบ้านไปสนามบิน สามร้อยหกสิบ บาท ค่าอาหารทั้งหมดยกเว้นเป็ดปักกิ่ง พันสามร้อย บาท ค่ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ค่ารถบัส หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท และก็ค่าของฝาก สามร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ทุกอย่างโดยประมาณโดยใช้ rate ปัจจุบันนะครับ รวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่พัน บาท ไม่น่าเชื่อตรงตาม budget เลย budget ไม่เกิน สี่พัน yes ก็ขอจบทริปเที่ยวฮ่องกง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างรวดเร็วเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามว่าคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย 再见。